สะพานรักทะเลบางขุนเทียน
เที่ยวประมาณเดือนหนึ่ง
อ๋อมีมอเตอร์ไซค์คนที่อาศัยอยู่ในนี้ให้เข้าได้แต่ จะให้เข้าออกได้แต่ถ้าว่า ไม่อาศัยอยู่ในนี้ไม่ได้ครับ นี่คือ สะพานรัก ทะเลบางขุนเทียนครับ
อยู่
สะพานรัก ทะเลบางขุนเทียนสถานที่ปั่นจักรยานสุดสวยริมทะเลในกรุงเทพมหานครที่หลายคนคิดไม่ถึงสะพานรักทะเลบางขุนเทียนเป็นสะพานคอนกรีต สำหรับจักรยาน โดยมีระยะทางไปกลับยาวกว่าแปดกิโลเมตร ในเขตบางขุนเทียนซึ่งเป็นพื้นที่ชายทะเลแห่งเดียวของกรุงเทพมหานคร นักท่องเที่ยวสามารถมาดื่มด่ำบรรยากาศริมทะเลที่ล้อมรอบไปด้วยป่าโกงกางอากาศดีสูดหายใจได้อย่างเต็มปอดครับ
นี่ เป็นเขตเดียวของกรุงเทพมหานครที่มีพื้นที่ติดทะเลครับทะเลออกไป ทางโน้นนะครับ
มาเบิ่งกันหน่อยสู้สู้
มาแล้วครับ ไปแล้ว แวะเล็กน้อยครับแวะเล็กน้อยสะพานสวยครับสะพานสวย เราจะปั่นจักรยานไปเที่ยวกันนะครับ
เปิดตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา นักท่องเที่ยวสามารถเช่าจักรยานราคาเริ่มต้น สามสิบบาท เช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบบาทครับ
<laughs> มันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
มาเบิ่งทุ่งนาอ้ายมาเบิ่งทุ่งนา